พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิมาอัปเดตหรือว่ามาเบิ่งความเจริญงอกงามของต้นผักนะครับ อันนี้มันผักสลัดครับ อันนี้คือสลัดห่อนะครับ พี่น้อง สลัดห่อสลัดแก้วนะครับ อันส้มนี่เพิ่นจองแล้วนะครับ นี่ นี่เพิ่นจองแล้วแถวนี้ นี่สลัดธรรมดาครับ อันนี้เป็นต้นขึ้นฉ่ายครับ ต้นขึ้นฉ่ายเนาะ อันนี้ก็สลัดธรรมดาครับ นี่มันต้น กรีนคอสบ่ครับ ใบยาวๆนะครับ ใบยาวๆนะครับ อันนี้ก็สลัดธรรมดานะครับ อันนี้เป็นบักเขือบักเขือยาวครับนี่บักเขือยาวนะครับ มีเพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งให้กาให้ คนก็บ่ค่อยถามหาปานใดครับ ก็เลยบ่ได้กาหลายนะครับ อันนี้เอาตามที่เพิ่นสั่งนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นบักเขือ บักเขือเขียวครับนี่บักเขือเขียวเนาะ อันนี้ก็เป็นบักพริกส้มครับบักพริกส้มบักพริกขี้หนู ตัวแรกๆมันก็สิสีขาวๆแหน่จักหน่อยนะครับ เฮิมๆสุกๆมากก็สิเป็นสีส้มครับ คนมักกินนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกาดเอ้ยผักสลัดครับ กำลังกา จักหน่อยก็สิได้เอาลงแผงแบบนี้นะครับ นี่ กำลังเร่ง ผลิต เร่งกานะครับ ใส่แผงครับ จักหน่อยก็สิมาฉีดใส่แผงแบบนี้นะครับ ใส่แผงแบบนี้นะครับ ใส่แผงแบบนี้ เพิ่นว่ามันเพิ่นสิใหญ่นะครับ อันนี้ก็แม่นผักกินโคดกินคอดนะครับ สั่ง สั่ง ทางลาซาด้าแบบ นี่สลัดธรรมดาครับ ตอนนี้กำลังพอปลูกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ กำลังงามกำลังพอปลูกนะครับ ก็เลย ชวนพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง จั่งใดก็อย่าลืมนะครับปลูกผัก ไว้ถ้าอยู่แต่กินเด้อพี่น้องครับ ปลูกกินเองเรายังสำบายใจนะครับเนาะ ว่าเราเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ ปุ๋ย เราก็ใส่ปุ๋ยบ้านปุ๋ยคอกธรรมดานะครับ อันนี้จะเป็นผักขึ้นฉ่ายครับพี่น้องเขาเจ้าสั่งเนาะ เขาเจ้าสั่งเขาเจ้าสิยกถาดไปเลย ร้านเขาเจ้ามีเปิดร้านหมูกระทะครับเขาเจ้าใส่หลายเนาะขึ้นฉ่าย เขาเจ้าก็สั่งถาดแบบนี้ไปนะครับ เขาเจ้าก็จะเอาไปเพาะอันไปลงปลูกเองครับ ไปยังนุ่งกับกล้าให้เขาเจ้าซื้อครับ ก็มีความสุขเนาะครับเนาะพี่น้อง เห็นต้นผัก เฮาเจริญงอกงาม ย้อนว่าเฮาเอาใจใส่นะครับ ให้น้ำเขาเพียงพอ นะครับ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งผักนำพ่อใหญ่หนูนะครับเนาะ